กกต.แถลงการขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้ยืนยันสถานการณ์การเมืองร้อนแรงและมั่นใจว่าจะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ได้โดยเรียกร้องให้รัฐบาลเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปหากไม่ตัดสินใจกกต.จะใช้สิทธิ์ตัดสินใจเองในวันที่สองมกราคมนี้เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ชมรมช่างภาพการเมืองประณามการกระทำรุนแรงต่อสื่อมวลชนของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบจลาจลที่ยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางใส่กลุ่มผู้ชุมนุมและสื่อมวลชนที่ใส่ปลอกแขนขณะรายงานข่าวขณะที่ศูนย์เอราวัณสรุปผู้บาดเจ็บจากเหตุชุมนุม หกสิบเอ็ด คนส่วนใหญ่บาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติเก็บค่า เอฟ ที งวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่ม ห้า สตางค์ต่อหน่วยทำให้ค่า เอฟ ที งวดนี้เท่ากับ ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยโดยคณะกรรมการพิจารณานำเงินค่าปรับที่ได้จากการขาดส่งก๊าซแหล่งเยตากุล หนึ่งร้อยสามสิบจุดสามเก้า ล้านบาทมาชดเชยเพื่อให้ภาระ เอฟ ที ของประชาชนลดลง
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี